มาเรียนรู้วิธีการก่อสร้างบ้านนอร์ดิกกันนะครับ เราเริ่มกันที่การตีผังก่อน การตีผังจะได้พิกัดในการที่หา ตำแหน่งของการก่อสร้างฐานราก หลังจากที่เราขุดดินวางฐานรากเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการก่อสร้างคานก่อดินบนฐานตอหม้อ วางแผ่นพื้นสำเร็จรูป วางตะแกรงไวเมดเทท็อปปิ้งหนา ห้า เซน ในพื้นชั้นแรกขึ้นเสา คอนกรีตเสริมเหล็ก ขึ้นบันได บันไดก็จะพาดระหว่างคาน ชั้นล่างและก็คานชั้นสอง ก่อสร้างคานชั้นสองบนเสาชั้นแรก ก่อสร้างผนัง หลังจากนั้นนะครับ วางแผ่นพื้นสำเร็จรูปเหมือนชั้นหนึ่ง วางเหล็กตะแกรงไวเมดเทท็อปปิ้งหนา ห้า เซน ขึ้นเสาชั้นที่สอง สลับทรงนอร์ดิกนะครับ การก่อสร้างคานเหล็กด้านล่างและคานเหล็กด้านบน
ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์หน่อยครับ
จันทันจะวางระหว่างคานด้านบนนะและก็คานด้านล่างเราเรียกว่าอาเส ก่อสร้างผนังวางแปเหล็กบนจันทัน ที่วางอยู่บนแปเหล็กก็คือกระเบื้องมุงหลังคา ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อย